นี่ละโอเค เห็นจักหน่อยบ่เห็นจักหน่อยนี่ละอ้าวสวัสดีค่ะยายแหน๋วคนสวยค่ะมาค่ะ กินข้าวแลงนำกันเด้อบัดนี้เด้อกินไวอยู่เด้อค่ะนี่เนาะเห็นจักหน่อยเอาเนาะนี่มื้อนี้กินหยังนี่ไม่แกงเผ็ด สับปะรดใส่ไก่เนาะอืม ผัดบวบค่ะผัดบวบใส่หมูใส่ ใส่อันไข่คือกันเนาะมา มากินนำกันมื้อนี้ขอกินข้าวเจ้าค่ะ ข้าวเจ้าข้าวเจ้ามื้อนี้อ่า อืม ค่ะอยู่นี่ละมุมหน้าบ้านนี่ละค่ะฮ้อนหลายพี่น้องฮ้อนอีหลี ฮ้อนจนบอกว่า จนหยดสุดท้ายสี่โมงแลงแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ติ สี่โมงห้าโมงแล้วก็ยังฮ้อนอยู่ขอกินน้ำจักหน่อย อืม น้ำค่ะน้ำอันไอซื่อๆ ไอด้วยความฮ้อนมา กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆค่ะมื้อนี้ กินข้าวเจ้ากินอาหารไทยค่ะค่ะนี่แกงเผ็ดสับปะรด แกงเปรี้ยวหวานเนี่ยแกงเผ็ดสับปะรด ใส่ไก่ อืม นี่ แกงคั่วนี่แหละจะเอิ้นจั่งใดก็ได้ อืม อืม อันนี้ผัดบวบ ใส่ไข่ใส่หมูค่ะ นี่แหละคนสวยเฮ็ดเองอยากกินจั่งซี้มาเนี่ย อืม อืม อืมแซ่บๆค่ะ อืม ตำน้ำจิ้มน้ำพริก อืม อืมอันนี้ใจ ผัดบวบใส่หมูค่ะ หมูสันคอ อืม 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 กินก่อนพ่อใหญ่ ยังแซ่บเลยค่ะผมข้ามเปิมๆเลย แกงคั่วสับปะรดอร่อยค่ะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อย อย่างแซ่บเลยค่ะนี่ค่ะ แกงใส่พริกเหลือง บางคนเขาไม่ชอบ อืม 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 เอิ้นพ่อใหญ่อยู่ มามั่งเบิ่ง ทีวีอยู่พ่อใหญ่ก็ได้ เอิ้นแล้วบ่มากินใส่ก่อนแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม แซ่บค่ะ มันฮ้อน ให้เจ้าบักกะแลงกินเลย ฮ้อนเลยเว้ย ทนบ่ได้ <laughs> อืม คนแก่โป๊แต่สวย <laughs> ย่องเจ้าของ เจ้าของมาย่องไปย่องแมวที่ไหนเขาว่า แม่นตัวละ <laughs> เจ้าของมาย่องเจ้าของจะไปย่องแมวที่ไหน ตามเพลงเรื่องร้องเพลงเขา แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ หันกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาพ่อใหญ่ มาเด้อพ่อใหญ่ เอามากินเด้อ กินหมดก่อนนะของอร่อย อืม แซ่บค่ะ แซ่บหลายค่ะพี่น้อง ขนมทองม้วนสดค่ะ ไปเฮ็ดกับเมียบ้านตรงข้ามกันค่ะกับยายไพทองม้วนสดนะคะแบบอร่อยเลยค่ะนะอืม ไปเพิ่งเฮ็ดมานี่แซ่บทองม้วนสดก็แซ่บๆค่ะเออแค่ซื้อเขากินก็เลยพากันเฮ็ดกินนะอืมข้างบ้านมีต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวน้ำหอมก็เลยสอยมะพร้าวมาเฮ็ดกันอยู่ซื่อๆฮ้อนก็ฮ้อนเด้พี่น้องอันนี้เฮ็ดอืมตึงเฮ็ดตึงมาฮ้อนหลายอืมอืมอืมเบิดข้าวจานอืมอืมอร่อยค่ะอิ่มแล้วค่ะอืมแค่ค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะนี่คือข้าวขนมทองม้วนค่ะอืมยกให้เบิ่งสูตรใบเตยอ่อนค่ะสูตรใบเตยมะพร้าวอ่อนค่ะอันนี้ใส่น้อยอันนี้ใส่หลายก็เขียวอืมแซ่บคือกันค่ะอืมอืมอืมแซ่บค่ะพี่น้องปากอืมแซ่บค่ะอืมโอเคค่ะอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายแหน๋วคนสวยด้วยค่ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี บ๊ายบายค่ะ